มีสัมปทานป่าสามสิบปีให้ไป สามหมื่นไร่
ครับ
บริษัทชุมพรทำไม้ละนองทำไม้มาก่อนตั้งเงี้ย ปีแรกทำได้ หนึ่งพัน ไร่ ปีที่สองทำ หนึ่งพัน ไร่ปลูกปีแรกปีที่สามปลูกอีกพันไร่ปลูกแปลงที่สอง
อ่าครับปลูกไปตัดไปอ่าครับ
พอครบสามสิบปีกลับมาวนปลูกแปลงใหม่อันนั้นหลักวิชาการแต่เธอเชิงจากการ ครบสามสิบปีต้นมันเหลืออยู่แค่นี้มันมันไม่ได้เท่าเออมันใช้ประโยชน์ไม่ได้สุดท้ายก็ไอ้ไอ้ที่ปลูกไปทั้งหมดเนี่ยก็ถูกตัดเกือบหมดแทบจะไม่เหลือเหลืออยู่ประมาณสักไม่กี่แสนไร่ก็โอนพื้นที่ปลูกให้กับองค์การสหกรรมป่าไม้
ใช้ประโยชน์ไม่ได้
พอชาวบ้านจะปลูกไม้ไม้สารวินโดนโดนโดนตัดไปเป็นไม้สักก็ถูกประกาศว่า ไม้สักเป็นไม้หวงห้ามทั่วทั้งประเทศไม่ใช่สารวินอย่างเดียว พอไม้ไม้ไม้ที่ไม้พยุง ถูกตัดแถวภาคอีสานก็ถูกประกาศว่าใครมีไม้พยุงตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา ทำเป็นแจกันทำเป็นอะไรหมดแล้วเป็นไม้ของรัฐหมด
ต้องแจ้งต้องแจ้งขึ้นทะเบียน
คือ คือไอ้หลักเกณฑ์นี้คือตีขุมแบบเวียงแหหมดเลยทุกคนผิดกฎหมายหมด แต่ธนาคารต้นไม้ไม่ใช่ไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติยอมรับเป็นไม้ของรัฐอ่ะ ถ้าคุณอยากจะตัดไม้ห้าต้น คุณต้องไปขอเช่าค้อนค้อนประจำตัวกรมป่าไม้ มาตี
ครับ
ห้าพัน บาทสามต้นนะ ห้าพัน บาทหลักเกณฑ์นี้คืออะไรคือบริษัททำไม้เมื่อก่อนน่ะมันมาทำทั้งแปลงอ่ะ
ตีตราตีตรา
แต่เช่ามาเป็นเดือนนี่เช่ามาห้าต้นก็ ห้าพัน เหมือนเดิมแล้วใครจะไปเช่า
ครับ
แอบโค่นพอแอบโค่น แกล้งกันในหมู่บ้านก็ถูกจับเองแต่ว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของธนาคารต้นไม้วันนี้คุณพงษาที่ไปนับมาแล้วเนี่ยถ้าเกินกว่าหนึ่ง
สิบปีสิบปี
สิบปีก็ก็วัดรอบวงปีละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทก็อย่างน้อยถ้าสิบปีก็ราคาต้นไม้ประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทคุณมี หนึ่งพัน ต้นก็เหมือนมีทรัพย์หนึ่งล้านถูกไหมแต่ คุณปลูกคุณปลูกกับมือตัวเองในที่ของตัวเองถามว่าเป็นทรัพย์ของรัฐบาลไหมก็ไม่ใช่ก็มีสิทธิ์ในการตัดไง
ครับ
แต่ว่าถามว่ามันจะเพิ่มอะไรหนึ่งผมคิดว่ามันเพิ่มพื้นที่สีเขียวรัฐไม่ต้องลงทุนถ้าลงทุนก็เพียงส่วนหนึ่งที่คุณพงษาว่าอาจจะต้นละห้าบาทสิบบาทหรือไม่กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อส่งเสริม
ครับ เพื่อส่งเสริมสนับสนุน
อันที่สองเนี่ยถ้ามีไม้ภายในประเทศไม่ต้องไม้นำเข้าวันนี้เราเอาไม้นำเข้าในแพงมากนำเข้ามาทั่วโลกเลยที่นำเข้ามา
สิบสี่ประเทศ
หกสิบสี่ประเทศซึ่งอีกอันหนึ่งป้องกันโลกร้อนซึ่งวันนี้เราต้องการที่จะอย่างนี้ ถ้าประชาชนวันนี้เนี่ยผมคิดว่าที่ประชาชนถือครองที่ดินเนี่ยโดยตัวเลขกลมๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่
ครับ
ให้ปลูกป่าเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่เราได้พื้นที่เพิ่มที่เป็นพื้นที่ไม่ใช่ป่านะที่มีต้นไม้ขึ้นเอาอย่าไปพูดเรื่องป่าเลย
ครับ
ปีประมาณสิบห้าล้านไร่
ครับ
ไอ้นี่กำลังทวงคืนผืนป่าปีละแสนไร่บอกว่าทะเลาะกันเกือบตายเนี่ยปีหนึ่งแสนไร่
ครับ
ใช้เงินไม่รู้กี่กี่ร้อยล้าน
อันนี้แค่มองมุมกลับเท่านั้นเองว่า
อันนี้คือ มองมองแบบวิพากษ์วิธีอ่าแล้วก็ที่เหลือชาวบ้านถ้าถามว่าคุณมีไม้สิบปีสิบปีนี่ถึงมาตัดขายยังไม่ได้ขนาด
สร้างสรรค์ด้วยอ่าสร้างสรรค์ด้วย ครับ
มันต้องรอไปถึงยี่สิบปี ซึ่งในช่วงสิบถึงยี่สิบเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องมาให้เพิ่มมูลค่าแต่ราคาต้นไม้มันเพิ่มวันนี้
เพิ่มเองโดยอัตโนมัติ
น้องชายผมอ่ะอยู่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยไปฟังคุณพงษาปลูกต้นตะเคียนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ต้นตะเคียนเกือบสองคนโอบ ต้นละประมาณ
นี่เห็นชัด
สิบบาทตอนนี้ต้นตะเคียนต้นนี้ประมาณสองหมื่นกว่าบาท อย่างเงี้ยแล้วคุณปลูกไม่จำเป็นปลูกต้นต้นไม้แบบชนิดเดียวกันไม้แบบเพศอย่างนี้แต่ถ้าถามวันนี้ถ้าไม่ใช่เป็นธนาคารต้นไม้คุณไปโค่นไม้ตะเคียนของตัวเองโดนจับ
ครับ
เพราะถูกเป็นไม้หวงห้าม
ครับ
ฉะนั้นเพราะว่าหลักเกณฑ์อย่างนี้คือหลักเกณฑ์แรงจูงใจให้ประชาชนมาดูแลทรัพยากรของตัวเองแล้วถ้าไปปลูกเนี่ย ผมมูลนิธิมีพื้นที่มีประสบการณ์ในการปลูกป่า ผอแพงม้าอยู่มูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าร่วมกับเครือข่ายที่เขาปลูกสุดท้ายปลูกไม้ที่รอดจริงๆนะคือต้องใส่ใจมากนะฉะนั้นการปลูกในที่ของตัวเองนะไม่ใส่ใจ
มันเจอทุกวันน่ะนะ
ก็ก็เขาก็อยู่กับเขาอะ
<laughs> ครับ
แล้วก็เขาต้องดูแลถ้ารัฐจะมาจ่ายมาความมันต้องมันต้องยืมต้นจริงจริงๆ ก็มีอาจารย์เจิมศักดิ์อาจจะเอ่ยชื่อได้อยู่ในกรรมาธิการแกบอกเอางี้ไหมคุณพงษาก็บอกว่าเริ่มจ่ายปีแรก จนถึงสิบปี
ครับ
อาจารย์เจิมศักดิ์บอกคุณรับประกันไงว่ามันจะรอดใช่ไหมงั้นคุณจ่ายปีที่ห้าจนถึงปีสิบห้าได้ไหมแล้วก็ก็ไม่มีปัญหานี่ใช่ไหม
สิบปีเหมือนกัน
เพราะมันรอดแน่ๆกล้าขึ้นแล้วครับ
มันรอดแน่ๆอ่า ฉะนั้นผมว่าหลักการนี้ผมคิดว่าเป็นหลักการที่ในมุมมองผมผมเราทำเรื่องทรัพยากรมาคุณพงษาทำเรื่องนี้มาแล้วเป็นเป็นสิบปี
ตกผลึกแล้ว
มีสมาชิกเป็นแสนคนวันนี้ถ้าได้ปั๊บเนี่ย ถามว่าใครได้คือทั้งประเทศมันได้ในเชิงมีทรัพยากรแล้วก็ถ้าถามว่าไอ้กฎหมายนี้มันไปมันไปรอนสิทธิ์ใครไหมผมคิดอยู่ในพื้นที่ปลูกเนี่ยพื้นที่ที่ได้กรรมสิทธิ์พื้นที่ได้
ครับ
พื้นที่ที่ได้มาชอบด้วยกฎหมาย
สิทธิ โดยโดยชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็กรรมการธนาคารต้นไม้ไม่ใช่ไปตั้งธนาคารสาขาแบบธกสแบบอันนี้นะคือเครือข่ายรวมกันเป็นสมาชิก
คนที่ปลูกต้นไม้
แล้วมีหมายเลขทะเบียนต้นไม้สิบเอ็ดหลัก
โดยชัดเจน
สามารถระบุได้ว่าอยู่ตำบลไหนอำเภอไหนต้นไม้นี่ชื่ออะไรแล้วถ้าอ่านบาร์โค้ดปั๊บสามารถรู้เลยว่าต้นไม้นี่มาจากไหน
ไม่ต้องไปยืมค้อนของกรมป่าไม้อีกแล้ว
ไม่ใช่นี่สามารถอ่านได้เลย
ครับ
ซึ่งผมว่า
ซึ่งมันก็อยู่ในหลักการสากลที่ที่เป็นไปได้
ซึ่งผมคิดหลักการนี้คือหลักการปฏิรูปที่แท้จริงคือคือไม่ใช่เปลี่ยนคือมีแรงจูงใจให้คนมาสนใจเรื่องนี้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ถ้ารัฐจะช่วยแล้วรัฐช่วยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เกินกำลังวันนี้งบประมาณกรมป่าไม้ปีหนึ่งต้องใช้คนเท่าไหร่รู้ไหมครับหลักการก็คือ มีมีคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น คนมีลูกจ้างเป็นลูกจ้างชั่วคราวของกรมป่าไม้กรมอุทยานประมาณ
ครับ
ห้าหมื่นห้าพัน คน คือเราเอาคนมาเฝ้าอย่างเงี้ยแต่กรณีอย่างนี้คือเจ้าของรับรอง ไม่มีใครมาแอบตัดเพราะมันเฝ้าอยู่ทุกวัน
ประโยชน์ร่วมกัน
รู้ประโยชน์ร่วมกันใช้หลักการนี้ผมว่าเป็นหลักการที่ในเชิงปฏิรูปแล้วก็คิดว่า เราน่าจะทำเอกสารทัน แล้วก็พรุ่งนี้จะไปคุยกันต่อว่าเราจะทำเอกสารกันยังไงก็เชิญนักวิชาการนักอาจารย์ที่อยู่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มีการดูของกรณีต่างประเทศ
ครับ
ผมเข้าใจคุณพงษาอาจจะเคยเล่าผมฟังบอก อาจารย์จากต่างประเทศมาถึงเห็นกติกาป่าไม้ไทยเนี่ยการประกาศไม้หวงห้ามเป็นตัวกีดกันไม่ให้ชาวบ้านเขาปลูกกัน
ครับ อุปสรรคอยู่ที่กฎหมายที่ยังไม่เข้าใจถึงสภาพ และมันก็เกิดผลแล้วคือป่ามันถูกทำลายเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ
คือคือในแง่ของปฏิรูปเนี่ยปฏิรูปวิธีการใช้กฎหมายกับพลเมือง
อืม
เมื่อก่อน พลเมืองเป็นคนโง่ดื้อและชั่วควบคุมบังคับไม่อนุญาตแล้วปฏิรูปใหม่ว่ามองประชาชนเป็นคนสร้างสรรค์
ครับ ครับ
ว่าเป็นคนดีก็กฎหมายต้องส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจ วันนี้ บังคับควบคุมอนุญาตต้นไม้หายไปแล้วก็พลิกมุมใหม่ว่าส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจ
อ่าแก้กลับ ครับ
ส่งเสริมให้เขาปลูกในที่ดินของตัวเอง
ครับ
สร้างแรงจูงใจโดยการรับรองให้เป็นทรัพย์ให้ค่าตอบแทน นี่หลักทีนี้ไปรูปเรื่องผมมองเหมือนกับหมอกันว่า วันนี้เรื่องที่ดินสำคัญเรื่องที่ดินกับต้นไม้ก็คือชีวิตของมนุษย์
ครับ ต้องไปด้วยกันอืม
ต้องไปด้วยกัน ผมเลยบอกว่าทำทำเรื่องที่ดินแต่วันนี้มันทำยากเสียแล้ว ยากมากเพราะว่ามันไปอยู่ในมือโจรซะมาก
เพราะถือว่าทุนเสรีใครจะซื้อก็ได้อืม
ใช่ไหม เราก็เลยบอกว่าจากนี้ไปเอาต้นไม้ก็ได้วะเอาต้นไม้ปุ๊บอย่างน้อยสุด
อืม
คนที่ยังไม่สูญเสียที่ดินจากนี้ไปจะไม่สูญเสียเพราะว่าสามารถ
ครับ
งอกทรัพย์ขึ้นมาได้ด้วยต้นไม้ถ้า
อันนี้ถามถามเป็นความรู้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นที่สมมติเป็นที่ของรัฐสปกแล้วก็แล้วแต่เนี่ยถ้าปลูกต้นไม้ในที่นั้น
วันนี้กลายเป็นไม้ห่วงห้ามกลายเป็นป่า
ทรัพย์สิน อืม
แต่ว่าด้วยวิธีการแบบนี้ไม่ไม่จูงใจให้คนปลูก
ถ้า อืม
คนก็เลือกปลูกกะหล่ำปลี
ครับ
เลือกปลูก ข้าวโพด ไม่ไม่ปลูกต้นไม้เพราะว่าปลูกแล้วเป็นไม้ห่วงห้าม
ครับ ครับ
เพราะกฎหมายเป็นสภาพแบบนั้นเราบอกว่าต้องต้องปฏิรูปวิธีคิด
ครับ
อ่าทีนี้ถ้าเรามีต้นไม้เป็นทรัพย์ ผมไม่กลัวการสูญเสียที่ดินเพราะว่า ไม่ต้องขายที่ดินเพราะขายทำไมเพราะมีต้นไม้เป็นทรัพย์อยู่
ครับ ครับ
การที่เขาขายที่ดินเพราะเขาไม่มีเงิน ทีนี้พอมีเงินอยู่ในต้นไม้ก็ต้องไม่ขายที่ดินหลักหลักคิดมาง่ายๆแค่นี้ทีนี้อยากให้ตัวอย่างนิดหนึ่งว่า
ครับ
วิธีปฏิรูปแบบนี้ ทั่วโลกเขาเขาเดินไปแล้วญี่ปุ่นเนี่ยป่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นป่าปลูก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วกำลังยุบกรมป่าไม้ไม่รู้ยุบหรือยังไม่รู้นะ
<laughs> ซึ่งไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อและเป็นป่าปลูกทั้งนั้นทุกตำบลมีโรงเลื่อยสองสามโรง
อืม อืม
ที่จีนที่จีนที่คิดว่ามันห่วยแตกที่สุดนะป่าหมดก่อนปฏิวัติปฏิวัติเสร็จทำป่าชุมชนปรากฏไม่ได้ผลเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ป่าปลูก
ไม่รู้เขามาขโมยความคิดพวกเราเปล่า เขาเขาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนวิธีคิดเหมือนที่น่าน แถวแถวจีนตอนตะวันตกออกเฉียงใต้ของจีนนะเหมือนที่น่านหัวโล้นอย่างนั้นหมดเลยชันอย่างนี้เขาบอกว่าต่อจากนี้เปลี่ยนวิธีคิด มอบที่ที่ของรัฐมอบให้ประชาชน มอบให้คนละห้ามู่ประมาณ สามสี่ ไร่ห้ามู่
ห้าหมู่
ให้ให้เลยไปปลูกต้นไม้ โดยมี concept ว่า ให้หัวคุณไป
ครับ
แต่คุณอย่าตัดคอแล้วคุณอย่าขุดดินขายอย่าขายที่นะ
ครับ
ทำผมทรงไหนก็ได้แต่อย่าโกนแล้วปลูกอะไรก็ได้ทั้งไม้ไผ่ทั้งต้นไม้อย่าโกนคืออย่าทำเกษตรเชิงเดี่ยว
ขอให้ปลูกเท่านั้นอืม
เส้นผมทุกเส้นที่ตัดมารัฐซื้อหมด ก็คือต้นไม้ที่ปลูกไปเนี่ยรัฐจะซื้อ มีบริษัทซื้อปรากฏว่าเจ็ดปีไปดูได้เลยประเทศจีนนะ
ป่าไม้ขึ้นเลย
ขึ้นเลยเพราะว่าคนรู้สึกว่าเป็นเจ้าของ
เจ็ดปีเท่านั้น
เจ้าของต้นไม้ได้ประโยชน์เขาจึงรับผิดชอบสามอันเนี่ยเป็นเจ้าของได้ประโยชน์รับผิดชอบมันก็ลงตัวแต่วันนี้รณรงค์ให้คนปลูกต้นไม้แต่ปลูกเสร็จเป็นของรัฐตรรกะมันไปกันไม่ได้
ครับ ครับ
ไปกันไม่ได้ ผมก็เลยที่จริงแค่อยากให้รัฐลองชำเลืองตาไปดู เอาว่าใกล้ที่สุดอยากพาพี่หานไปที่ที่หลวงพระบางที่ง่ายที่สุดเลยครับ
ครับ
หลวงพระบางไม่เคยมีไม้สักในถิ่นนั้นเพราะไม่ใช่ไทยของไม้สัก ปรากฏว่าวันนี้เราซัดตาไปทางไหนนะเจอไม้สักกับยางพาราเหมือนกับไปทางใต้เจอไม้ยางพารากับ
เผาน้ำมัน
ปาล์ม
ครับ
เราเจอต้นสักก็เกิดความสงสัยว่าทำไมผมก็นั่งรถจากหลวงพระบางไปปรากฏว่าไม่เกินหนึ่งกิโลจะมีโรงเลื่อยเล็กๆตัวหนึ่งตลอดเส้นทาง
ครับ
ชาวบ้านชาวช่องที่นั่นพรุ่งนี้ไม่มีอะไรจะกินวันนี้เย็นๆก็ตัดต้นสัก ใส่รถเข็นเอาไปขายโรงเลื่อยต้นสักที่เขาปลูกเองเขาจึงปลูกได้หมดเลยแต่บ้านเราปลูกวันดีๆมันต้องขโมยไม้สักเองอ่ะ
ครับ <laughs> ขโมยไม้ตัวเองอ่า
ใช่เผลอๆถูกจับด้วยนะ
ครับ
แล้วก็พอไม้พยุงมันดังๆเนี่ยปรากฏว่าออกกฎหมายว่าไม้พยุงและไม้อีกสิบห้ารายชื่อที่คล้ายๆกันเนี่ยถือว่าเป็นไม้ห่วงห้ามประเภทกอเสียทั้งสิ้น
ครับ
มีไว้ในครอบครองไม่ว่าจำนวนเท่าใดผิดผมเคยมีเอาธรรมานั่งอยู่ใต้บ้านวันก่อนไม่ผิดกฎหมายมาวันนี้ผิดเลยนะซึ่งผมว่าเป็นกฎหมายที่แย่มาก แล้วก็เขากลัวว่าจะสูญพันธุ์ ผมก็ วันนั้นไปออกทีวีบอกไม่มีทางเป็นความคิดที่แย่มาก
อืม
ถ้าออกกฎหมายนี่สิจะสูญพันธุ์ ปล่อยให้ลักไม่มีทางสูญพันธุ์เพราะว่าไม้พยุงเนี่ยต่ำกว่าสิบห้าปีไม่มีแก่นไม่มีใครลักแน่นอน แต่หกปีมันเป็นลูกแล้ว
ครับ
ระหว่างหกถึงสิบห้าปีใช้เวลาเก้าปีไอ้เก้าปีมันก็ หว่านเม็ดให้มากพอสมควรเพราะฉะนั้นไม้สักไม้ไม้พยุงหนึ่งถึงสิบห้าปีไม่มีใครขโมย แต่ถ้าพอมีกฎหมายนี้ปุ๊บกลัวว่าจะมีความผิดอยู่ในบ้านก็ตัดทิ้ง เอาง่ายๆว่าหมอหมอมีต้นพยุงไว้หน้าบ้านเกิดลมพัดล้มไว้หน้าบ้าน
ครับ ครับ
ขับรถออกไม่ได้ก็เอาเลื่อยไปตัดไม้พยุงผิดข้อหาทำไม้
ผิดกฎหมายใช่ครับนี่คือกฎหมายที่ที่แม้แต่หลายหลายสภาทนายความเนี่ย
อืม
และผู้ที่ทำงานด้านสังคมก็อธิบายเรื่องพวกนี้เหมือนกันว่า ทำไมออกกฎหมายแล้วเป็นอุปสรรคให้ชาวบ้านในการดำรงชีวิตแล้วกฎหมายเหล่านี้ทำไมไม่ถูกแก้ วันนี้สปชถือว่าหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญ
คือคือที่ผมหยิบก็คือเนื่องจากว่าผมเห็นที่คุณพงษาทำมานาน และอีกอันก็คือมีเครือข่ายมีกรณีตัวอย่าง
ครับ
แล้วก็มันก็คือพลิกเรื่องเป็นแรงจูงใจให้ชาวบ้านมาทำไม่ใช่ไม่ใช่รัฐมามาทำแล้วที่เหลือเนี่ยรัฐเพียงแต่ส่งเสริมในบางประเด็นอันนี้คือพลิกแนวคิดเลยแล้วแล้วผมก็มีโอกาสไปดูงานแบบที่อื่นเนี่ยในกลุ่มสแกนดิเนเวียเขาเขาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เขามีแปลงที่เขา
ครับ
เขามีเขาก็แบ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกไม้ยืนต้นผมถามว่าแล้วมันคุ้มไหมเขาบอกปลูกข้าวโพดไปสิบปีปลูกไอ้นี่ตัดไอ้นี่ หนึ่งในสิบมากกว่าที่ปลูกข้าวโพดนั่นอีก
นี่
คือแล้วก็
ภาพภาพสำคัญที่ที่ทุกคนจะประจักษ์ในเรื่องนี้
ที่ที่สำคัญมันเป็นกฎหมายแรกของโลกนะผมก็ถามนักกฎหมายนักวิชาการทั่วโลกมีไหมกฎหมายที่รับรองต้นไม้ที่มีชีวิตเป็นทรัพย์บอกยังไม่มีที่ฟูเจียนใกล้เคียงที่สุดก็คือ
ครับ
รับรองให้เป็นเชิงสินค้าว่า
ครับ
รัฐรับประกันว่าซื้อทุกต้น
ว่าซื้อ
แต่นี้แต่ของเราเราไม่ถึงขั้นว่าจะต้องเป็นสินค้าว่าบางคนปลูกแล้วไม่ไม่อยากจะขายอ่ะแต่ทำไมคนที่ปลูกแล้วไม่ไม่ทำลายมันอ่ะไม่ให้ค่ากับคนเหล่านั้นเลยเช่นเรามีบ้านอยู่ในเมืองปลูกต้นไม้
อืม
เราจะไม่ตัดเอ๊ะไม่ให้ค่าอะไรเลยเหรออ่าเราคิดมุมนี้คิดอย่างยุติธรรมที่สุดว่า
ครับ
ถ้าปลูกต้นไม้แล้วก็ควรจะได้ประโยชน์เพราะว่าการปลูกต้นไม้นอกจากได้ประโยชน์กับตัวเองแล้วได้ประโยชน์กับคนอื่นด้วย
ครับงั้นถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้ามีเวทีที่อยากจะให้ประชาชนเข้าไปเป็น
ซึ่ง
ผู้ที่มีส่วนร่วมในการคิดด้วยเนี่ย การเปิดเวทีที่จะให้มีเรื่องของธนาคารต้นไม้เนี่ยมีการเปิดเวทีที่ไหนยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆผมเดินทางสิบปีปีละแสนกิโลไปเปิดเวทีเนี่ยนอกผมคนเดียวนะแล้วก็มีเครือข่ายไปเปิดนี่ตอนนี้เรามีสมาชิกธนาคารต้นไม้ประมาณ
ครับ
สามแสน คนนะ
ครับ
ประมาณ สามพัน สาขาบางจังหวัดเนี่ยมีสามร้อยกว่าสาขา ผู้ว่าประกาศเป็นนโยบาย
ครับ
ทุกคนก็เห็นด้วย เช่นสุราษฎร์ธานี ก็มีต้นไม้ที่ชุมพรก็ที่ลำปางทุกทุกภาคถ้าถ้าเป็นจริงเนี่ยภาคอีสานจะได้เปรียบที่สุดเพราะมีต้นไม้ ในหัวไร่ปลายนาในท้องนามากที่สุดแล้วก็
นั่นหมายความว่ากฎหมายจะต้องมีการแก้โดยเร่งด่วนโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างสำคัญที่เป็นกฎหมายต้องห้าม
คือจริงๆจริงๆเราเขียน
ต้นไม้ต้องห้าม
เราเข้าใจมุมนี้ดีมากทางทางอินเดียดรชามาอินเดียมาให้ไปปรึกษาบอกว่าประเทศไทยกับอินเดียเหมือนกันต้นกฎหมายคร่ำครึ
อืม
แล้วก็ข้าราชการอนุรักษ์นิยมไปแตะเขาไม่ได้แก้ไม่ได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ไม่ได้ อืม
ปล่อยเขาไปว่ากันไปแต่ออกกฎหมายใหม่บอกว่า
ปล่อยเขาเลย ออกกฎหมายใหม่อืม
ออกกฎหมายใหม่บอกว่าต้นไม้ของคุณก็เป็นของคุณไปแต่ต้นไม้ของประชาชนคุณอย่ามายุ่ง
อืม
ก็เลยบอกว่าต้นไม้และไม้ที่เกิดขึ้นมีอยู่ตามพระราชบัญญัตินี้
ครับ
ไม่อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายอื่น
อืมถือว่าแค่นี้ง่ายสุดแล้ว
แค่นี้ ง่ายสุดแล้วคือผมไม่ยุ่งกับคุณแต่คุณอย่ามายุ่งกับผม
คือเราไม่ต้องไปยกเลิกกฎหมายเขา
อ่า
อืม
คุณก็ทำไปแต่ว่าที่ประชาชนปลูกและดูแลในที่นะถือเป็นทรัพย์ส่วนควบเนี่ยคุณอย่ามายุ่ง
ครับ
แค่นี้ก็จบ
แต่ แต่
งั้นถ้ามองถ้ามองในแง่การให้ความหวังกับประชาชนที่ว่าการปฏิรูปคราวนี้ถ้าจะเกิดผล อย่างสำฤทธิ์เลยเนี่ย กฎหมายฉบับไหนที่ออกแล้วคิดว่าน่าจะเกิดผลแล้วกลายเป็นเรื่องการปฏิรูปจริง
คือในมุมทรัพยากรเนี่ยไม่มีกฎหมายฉบับเดียวแล้วก็มันแก้ไขได้ทั้งหมดเพราะว่า ต้นไม้อยู่บนที่ดินก็ต้องมีกฎหมายที่ดิน
ๆครับ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องเรื่องผมยกตัวอย่างแม้แต่เรื่องที่ดินเรามีเรื่องโฉนดชุมชนเรามีธนาคารที่ดินเพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาเก่าที่มีอยู่พอสมควรเนี่ยแล้วก็เรื่องกฎหมายแม้แต่สปกบางอันเนี่ยก็ต้องมีการปรับแก้ด้วยเหมือนกันเนี่ย
ครับ ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่ากฎหมายมันมันมันจะมันจะเกี่ยวกันบางส่วนแต่ว่าถ้าออกฉบับเดียวแล้วแก้ไขได้ทรัพยากรทีละเรื่องเนี่ยผมว่าอันนั้นมันมันไม่ใช่เพราะกฎหมายป่าที่เกี่ยวข้องเรื่องเรื่องป่านะมีกฎหมายป่าไม้กฎหมาย